สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมบีกชินเนียคน ใช้ก็ในวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Friday night funkin อยู่ใน mod กับลูกของแม่ชีกับลัสนั่นเองนะครับ ลูกของแซวิดกับลัสนะฮะเอาไปลูกกันเลย ลูกชื่ออะไรเราไม่รู้นะ แต่ผมรู้จักไอแซวิดแต่ไอลัส ไม่รู้จักลูกมัน มา เราไปเงียบกันเลยนะ part ที่แล้วที่ผมเล่น นั่นนะผมเสียงดังเออ เริ่มกันเลย อย่างมันวะ โอเคครับก็ โอ้ ก็เยอะอยู่นะ โอเคก็สำหรับในคลิปนี้ฮะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย